ไปเอาไปโรงเรียนละ ไปโรงเรียนแล้วไอ้สตางค์ก็จะไปเหมือนกันนะลูกเนาะ สตางค์ก็จะไปโรงเรียน อ่ะ bye bye ด้วย bye bye ยกมือ bye bye ด้วยเร็วๆ bye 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 ถ่ายรูป bye bye ป้อนง่ายที่สุดป้อนเขาเองง่าย แล้วเนี่ยเดี๋ยวน้ำซุปก่อนมันท่วมเด้อ
มัมมัม มัมมัมมัม
น้ำกินหมูอยู่ไหน อ่ะซดน้ำ
ซื้อน้ำแข็งสัก5 บาทไหม